งานพุทธศิลป์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มเพ้น เครื่องทรง นะครับ องค์นี้เป็นองค์ประจำวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เริ่มเพ้นเครื่องทรงนะครับ สี ขาวมุก นี่เป็นอาทิตย์นะครับ นี่เป็นวันจันทร์นะครับ เริ่มเพ้นแล้วครับ อังคาร พุธ ตอนนี้ ขั้นตอนแรกอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูความสวยงามนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับอย่าลืมนะครับ ส่งกำลังแรงใจเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ ในการเดินทางเพื่อกระจายรูปลักษณ์ สร้างพระพุทธรูปประดิษฐานนะครับ ตามสถานปฏิบัติธรรมตามวัดนะครับ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทั้งสองได้ทำทุกประการนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ